หายเลย กูรู้แล้วใจเย็นอย่าเพิ่งรีบ นี่ไงของ เฮ้ย ปิ้วว้าโอ้แม่งนักเก็ตกูหายหมดเลย <laughs> พี่ต้องการอะไรครับพี่โล้นต้องการอะไรมึงต้องการอะไรนี่นี่สุกแล้วเฮ้ยมันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้มาร์คใจเย็น มองกูเลยสัตว์ โอเคนะครับผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมนะก็วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วมาร์คสี่เฮดกันเช่นเคยนะครับผมนะก็วันนี้อยู่ในเกม One-armed Cook กันนะครับผมนะเออทำกันเลยดีกว่านะครับผมนะไม่ต้องพูดมากว่าแต่มันทำยังไงวะเนี่ยเอาแป้งใส่ในนี้เหรอเอาเหี้ยแป้งติดเราต้องเอาแป้งใส่ไปเยอะๆนะครับ ใส่เอาไปแล้วก็ปิดอันนี้ต้องการอะไรต้องการเบอร์เกอร์ไก่แล้วก็เฟรนช์ฟรายนะครับเฟรนช์ฟรายอยู่ในนี้เล่นมาแล้วรอบหนึ่งโคตรตึงอ่ะเฮ้ยเสียงไก่ดีแล้วครับพี่เสียงไก่ดีแล้วครับพี่โอ้ยเออเออเออช่างแม่งไก่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งไหม้ออกมา โยนออกไป นี่นะครับเสร็จแล้วมันไม่ทอดให้กูวะเออต้องงี้ดิ เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายเอออันนี้นักเก็ตไอเชี่ยแม่งไปแล้วแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยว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 นักเก็ตใจเย็นเด้อพี่ เฮ้ย อันนี้แป้งวางนี้ก่อนเฮ้ยนี่นี่สุกแล้ว เฮ้ยมันเป็นเหี้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้มาร์คใจเย็น เราใส่เข้าไปก่อนใจเย็นเราต้องมีสติในการเล่นเว้ยโอเคนะครับ คือนักเก็ตใช่ปะนักเก็ตอันนี้ต้องการนักเก็ตพี่ต้องการอะไรครับพี่โล้นต้องการอะไรมึงต้องการอะไร มึงต้องการอะไรเอ้าเหี้ยเอ้ยหัวทะลุเฮ้ยสุกเลยนี่หว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวไหม้ โอ้ย กูจะออกมาไงต้องแต่ คุยคุยคุย ย่อก่อน นี่ไง นี่ไง เดี๋ยวจัดดีๆดิเฮ้ยมึงจัดดีๆดิ เนี่ยคุณลูกค้า นี่ครับไก่นักเก็ต อืม very good ขอบใจมากนะครับอุ้ยเราได้เพิ่มมาอีกหกสิบวินะครับคนดูเป็นอะไรที่ตึงมากๆเดี๋ยวผมขอล้างจานกัน ใจเย็นนะครับลูกค้าเรามีพนักงานคนเดียวนะครับแล้วหนูมึงอยากตายไหม หนูมึงอยากตายไหมหนูเย้ย ปู กูโยนหนูปูไอ้เหี้ยหนูตาย ไอ้เอ้ยมาร์คมึงทำอะไรเนี่ยโอ้ จบละจบละมาร์คแม่งยูทูบเบอร์ฆ่าหนูเปล่าเนี่ยทำไง ใช้มีดเหรอหั่น ชึบชึบชึบ หั่นเหี้ยอะไรกูเนี่ยเฮ้ยมันไม่นี่ผมอะเฮ้ยผมร้อนแล้วนะผมร้อนแล้วนะ ไปมึงเข้าไปไอ้เหี้ยนี่ก็ดีดชิบหายเลยเฮ้ย <laughs> กูตกใจหนูตายนี่แป้งเนี่ยกูอะแป้งนี่กูอยู่ไหนแป้งกูอยู่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวแป้งผม ไม่มันต้องทำแป้งไงวะอันเนี้ย เชื่อกูงงจริงอะนี่งงจริงงงจริงคนดูอ่ะวางไว้อย่างงี้มันก็วางอย่างงี้ นี่อะนี่ครับ ผู้ลูกค้าเฮ้ยไอ้เหี้ยแดกแล้วว่ะเป็นไงบ้าง อืมเอาหลุยมากครับพี่ปี้ อร่อยเหรอวะเหี้ยมันถูกใจมึงเหรอวะเนี่ยอุ้ยล้างจานครับล้างจานโอเคเราจะปล่อยจานไว้ตรงนี้แล้วกันนะ เพราะเราจะมาทำเมนูอื่นกันต้องการแฮมเบอร์เกอร์อีกแล้วเอานี้ดีกว่านักเก็ตสี่เฟรนช์ฟรายหนึ่งโอเคครับลูกปี้เดี๋ยวผมทำให้เฮ้ยหนูตายในห้องครัวผมไม่ได้แล้วผมเอาไปทิ้งก่อนเดี๋ยวมันมีคนมา complain ร้านผมว่าไอ้เหี้ยร้านเหี้ยนี่แม่งมีหนูเจ้ยร้านมีหนูอ่าอันนี้เราก็จะเป็นนักเก็ตสี่อันนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ทำง่ายมากแต่วัด <laughs> ไอ้เหี้ย เฮ้ยหนู เปวตายห่าไปซะมึงอันหนึ่งแล้วก็อันนี้ ได้แล้วใจเย็นนะครับลูกค้าพนักงานมีคนเดียวต้องใจเย็นกันหน่อย โอเคนักเก็ตนี้เสร็จแล้วใส่นักเก็ตไปอีกสามอันเอ้ยอีกสองอันดินักเก็ตกูตกพื้นอีกแล้วแม่งโอเคช่างมันโอเคโอเคนักเก็ตเสร็จแล้วโอเคนักเก็ตเสร็จสองอันเลย นะครับ เราก็จะเอานักเก็ตดึงดึงนักเก็ตสิ ดึงนักเก็ตออกมาแล้วยังไง ใส่ในถาดนะครับ ต้องรีบใส่ก่อนที่ ลูกค้าเขาจะไปไม่งั้นเราจะทำแบบเสียแรงมากๆเลยนะครับ นะครับลูกค้านี่ครับลูกค้านี่เลย คุณต้องการแน่นอน อืมโอเคกินเสร็จแล้วอันนี้ต้องการอะไรอุ้ยนักเก็ตสองนักเก็ตสองโคตรตึงเฮ้ยมึงไปไหนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงมานี่มึงมานี่มานี่เลย มานี่เลยมานี่เลยนี่กูทิ้งแม่งเลยโอเคตอนนี้คือผมก็แบบว่าตึงมากแล้วนะเหลือเวลาแค่เก้าสิบวิโอเคกูไม่มีเวลาที่มานั่งบ่นละเออนักเก็ตสองนักเก็ตสองเราจะใส่นักเก็ตเข้าไปในตะกร้านี้นะครับเฮ้ยนักเก็ตหมดเลยเฮีย ไอ้เฮียไอ้เฮีย เราสั่งนักเก็ตมาสองอันเลยเราไม่ต้องกลัวตังค์เราเยอะเพราะเราทำธุรกิจนี้รวยแน่นอน โอเคใส่กันแล้วแล้วก็ออกกันมา เฮ้ยเสียงรถมาแล้วครับเสียงรถมาแล้ว เดี๋ยวเราต้องออกไปเอาของ ไอ้เหี้ยนี่ก็ติดชิบหายเลยกูรู้แล้วใจเย็นอย่าเพิ่งรีบ โอเค ไหนของกู นี่ไงของเฮ้ย ปิ้วว้า ไอ้เหี้ยไปไหนวะน่ะ เว้ยไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วโอ้แม่งนักเก็ตกูหายหมดเลย คุย คุยคุยจริงคุยจริงไอ้เหี้ยนักเก็ตกูตายห่าตายโห้งเหี้ย ไม่ได้ละนักเก็ตสองใจเย็นนะครับลูกค้ากูลูกค้าแม่งต่อยกูหน้ายังไงเป็นไงครับลูกค้าโอ้โหแสกกลางทรงช่างเลยไง อ่าอร่อยไงเออดีนะไม่บอกอร่อยถ้าไม่บอกถ้าถ้าบอกว่าไม่อร่อยนี่กูใส่แล้วเนี่ยนักเก็ตเอานี้ดีกว่านี่นี่ก็เอาดีดีดีมาเฮ้ยมึงใจเย็นดินี่ใส่ไปเลยสองอันปิดไปเราต้องดูสูตรก่อนโอเคผมอยากรู้ว่าแป้งไอ้เหี้ยเนี่ยมันทำยังไง แป้งเนี่ยมันเป็นแป้งบางๆอ่ะมันอยู่ไหนวะหรือมันต้องใช้แป้งไอ้นี่ตัดจริงๆวะ อ๋อเออเหี้ยต้องใช้ตัดนี่ไงกูได้ละ โคตรตึงโอเค ถือว่าเป็นการเรียนรู้ใหม่แล้วกันอ๋อแป้งแป้งกูตกเฮ้ย อันไหนไก่กูวะ เอ้าอ๋อไก่กูลืมใส่ กูลืมไปกูเลยไม่ทอดเลยเหี้ยลงไปอย่างงี้แหละไม่ต้องใส่ตะกงตะกร้าหรอกไอ้เหี้ยขี้เกียจน้ำนี่ก็ไม่ปิดสักทีแม่งจะล้นไอ้นี่อยู่แล้วโอเคไก่เสร็จแล้วครับไก่เสร็จแล้วครับพี่ใจเย็นครับพี่ผมผมเอะ เว้ยเสร็จพอดีเลยแม่งอะไรวะเนี่ยเป็นอะไรที่ตึงจัดๆเลยนะคนดูผมทำตังได้สามสิบกว่าใช่ป่าววะดูตรงไหนว่าตังอะโอเคสวัสดีทุกคนกันด้วยนี่เราก็มาอยู่กับร้านฮอทดอกกัน อีกแล้วนะครับอีกแล้วตอนไหนวะเหี้ยครั้งแรกโอเคช่างมันนะครับโอเคมีลูกค้าเข้ามาละต้องการอะไรสัตว์ต้องการอะไรต้องการอะไรมึงต้องการอะไร โอเค อันนี้ต้องการฮอทดอกอันนี้ต้องการแบบว่าฮอทดอกมีแป้งนะครับเดี๋ยวเราจะทำฮอทดอกมีแป้งกันเลยดีกว่า ฮอทดอกมีแป้งเราต้องเอาอันนี้ตัดก่อนใช่ป่าวะ นี่ไงใช่ด้วย แล้วแป้งกูไปไหนเนี่ย เอาแป้งมาปิ้งครับใส่เข้าไปโอ้สวัสดีครับลูกค้าต้องการอะไรครับกดไปอันนี้ต้องการฮอทดอกอันนี้คือเหี้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อแป้งแบบไม่ต้องสับได้แล้วได้แล้วไอ้เหี้ยอันนี้มันไม่มีเสียงเตือนด้วยนี่ โอ้ย แล้วจานกูอยู่ไหนจานจานวางไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่อันนี้ไปแล้วเราก็ฟึบ ปึ๊บมึงใส่สิ มันไม่ใส่กูอ่ะเฮ้ยเฮ้ยจานมึงอยู่นิ่งๆได้ไหมมือมึงก็เป็นเหี้ยเป็นอัมพาตอะเอาเอาเออต้องอย่างงี้ดินี่ครับกินกินไปก่อนเด้อเดี๋ยวไส้กรอกอีกอันนึงกำลังตามมาครับผมเดี๋ยวทำไส้กรอกสองอันเลยเพราะมันมีอีกคนนึงเอ้ยอีกลูกค้าไส้กรอกตกไม่เป็นไรร้านเราอนามัยดีใส่อันนี้ไปหนึ่งอันนะครับโอเคนี่เสร็จแล้วอ่ะลูกค้ากินไหมเอ้ยลืมไปต้องใส่จานก่อนนี่เหี้ยนี่ใส่จานใส่จานนี่ครับลูกค้านี่ครับลูกค้าเร็วๆๆๆรีบแดกไอ้เหี้ยมึงรีบแดกดิแม่งเอาลูกค้าไปแล้วอะลูกค้าช่างแม่งแต่มึงอะเอาไปกินก่อนไป โอเคอร่อยละ เดี๋ยวเราต้องทำการล้างจานกันครับ ล้างจานสิเออต้องงี้ดิเฮียคนมันจะตึงก็ตึงอะนะเออคนดูถ้าคนดูมึนหัวก็ขออภัยด้วยนะครับมันมึนหัวขออภัยกันด้วยนะครับนะครับผมนะ <laughs> ไอ้เฮีย อันนี้ต้องการฮอทดอกอันนี้ต้องการโอเคง่ายจัดนะครับง่ายจัดร้านนี้ทำง่ายจริงแล้วก็ต้องการฮอทดอกอีกอันนึงตอนนี้รู้สึกตัวกูสูงจังเลยโอเคเอาจานออกมาสองใบไอ้หนุ่มหน่อยเดี๋ยวผมว่าเราจะทำการ <laughs> สั่งเป็นอันนี้มาสอง แป้ง เอ้ย อย่างละอันแล้วกันนะ ไปสั่งไปเฮ้ยสุกแล้วสุกแล้วมันจะไหม้เอาดิแล้วมีดกูอยู่ไหนเนี่ย เออโอเคครับพี่โอเคครับพี่โอเคครับพี่โอ้ยมีกูตกไอ้เหี้ยเป็นอัมพาตไปนึง เฉือนเดี๋ยวผมก็ทำเมนูนี้เสร็จก่อนนะพี่ โอเคเสร็จแล้วนี่ครับคุณลูกค้า นี่เอาเหี้ยนี่ไป ไอ้นี่ต้องการฮอทดอกอ่ะกูใส่นี่ให้โอเคขอบคุณครับพี่ ไหนครับพี่ลูกของลูกของเหี้ยอะไรอ่ะ นี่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  วางไว้อย่างนี้เลยกัน เออ อันนี้เข้าร้านไหม เข้าร้านไปดิ โอ้โห โอ้โหโอ้ยมึงชนกูทำไมเนี่ย เกือบตายห่าละ โอ้โห โอ้ยไอ้เหี้ยกูออกไปไม่ได้เล่นทำไมวะไอ้มาร์คแม่งของกินของใช่มึงเล่นทำไมวะแม่งโอ้กูท้อนี่โคตรภูมิใจในตัวตัวเองไอ้ไอ้เหี้ยไม่ไม่ไม่แล้ว ไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว ไม่แล้วไม่เหลืออะไรแล้วโอ้โหไอ้เหี้ย ก็นะครับ นั่นแหละ คือผมค้างนะครับตอนระหว่างเล่นเกมแล้วก็ อืมกูก็ไม่ได้อัดต่อแล้วนะครับผมนะก็ช่างมันเถอะนะครับผมนะก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับผมนะก็ใครที่อยากให้ผมเล่น map อะไรอยากให้ผมเล่นเกมอะไรเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้ร่างคลิปนี้กันเลยนะจ๊ะโอเคสำหรับวันนี้ผมไปแล้วเจอกันครับ See ya see you again.